มาครับทุกคนกับด้งไข่เทมปุระหอยปีกนกครับ
มาลองทำข้าวหน้าหอยปีกนกผสมเทคนิคไข่เทมปุระสไตล์โซมากันครับ
ไข่มันนุ่มแบบรุบไปเลยครับ
Let's get it ไข่เทมปุระทอดเป็นหนึ่งในเมนูสุดครีเอทีฟที่ทำง่ายมากเลยนะ เพียงแค่เราเอาไข่ไปแช่ช่องแข็งข้ามคืนจนเป็นหินแข็งปั๊บก็นำเข้ามาจุ่มน้ำปลอกเปลือกออกแค่นี้ก็พร้อมทอดแล้วครับ ตัวแป้งทอดเนี่ยผมจะใช้เป็นแป้งเค้กนะ ชุบแห้งไข่ตามด้วยแป้งเปียกที่ทำมาจากแป้งเค้กผสมแป้งข้าวโพดนิดหน่อยคุมไฟกลางๆนำเขาลงไปทอดสัก 5 นาที ไข่เทมปุระก็เสร็จแล้วครับ เห็นไหมบอกแล้วว่าทำไม่ยาก แต่ข้อระวังคืออย่าลงนานเกินไข่มันระเบิดได้เหมือนกัน มาทำตัวหอยปีกนกกันต่อ โดยวิธีทำหอยปีกนกเพียงแค่เรารอเขาละลายจนนิ่มดีนำเข้ามาตัดแต่งส่วนหัวผ่าครึ่งใช้มีดขูดไส้แล้วก็นำไปล้างผ่านน้ำให้สะอาดตามด้วยการลวกเขาสัก 3-5 วิและน็อกน้ำเย็นทันที แค่เนี้ยก็พร้อมทานแล้วครับ จริงๆ ใครที่ชอบทานดิบๆเนี่ยจะไม่นำไปลวกก็ได้นำเข้ามาจัดลงจานวางบนข้าวพร้อมไข่เทมปุระราดซอสที่เคี่ยวขึ้นมาจากน้ำสต๊อกปลาโอผสมโชยุมิรินและน้ำตาลตามสูตรนี้ลงไป เท่านี้ด้งหอย Hokkigai ก็ออกมาน่าทานสุดๆ ยิ่งไปกับไข่เทมปุระที่ไข่แดงยุ่นๆนะโอ้โหจานเนี้ยของดีจริงครับ
ไข่มันนุ่มแบบรุบไปเลยครับ ส่วนไข่ขาวเนี่ยคือนุ่มกำลังดีนิ่มๆ ไปกับไข่แดงที่แบบโหมันครีมมี่มากๆ กินไปกับหอยปีกนกนะครับ หอยเด้งแบบเด้ง ตัวหอยมีความหวานนะครับ เคี้ยวสู้ฟันแบบกรุบกรุบเลย จานนี้ไว้เพื่อนๆไปลองทำตามดูกันได้เลย โชคดีครับ